ສະໜັບສະໜູນໂດຍກາໂກ້ຊັອບ ສູນຈຳໜ່າຍສິນຄ້າແບຣນ Apple และ Samsung มี 8 สาขาทั่วนครหลวง ท่านสามารถผ่อนสมาร์ทโฟนทุกรุ่นได้แล้วมื้อนี้ที่กาโก้ช็อปทุกสาขา โดยราคาเริ่มต้น 5,900 กีบต่อมื้อ Call Center 02022432222 3 จินตนาการเปลี่ยนโลก อีลุงผมหยองอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ได้กล่าวไว้ว่าจินตนาการนั้นสำคัญกว่าความรู้ แล้วเจ้าเสือแบบนั้นหรือบ่ สำหรับข้อยแล้วเสือคือลุงอัลเบิร์ตเพิ่นว่าไว้หั่นแหละ 3 เรื่องเล่าต่อไปนี้คือจินตนาการที่เปลี่ยนโลก 1 โทมัส เอลวา เอดิสัน ยอดนักประดิษฐ์ที่สายแววตั้งแต่อายุ 10 ปี ในยุคที่โลกยังอาศัยแสงสว่างจากกองไฟและตะเกียง มื้อหนึ่งโทมัสกำลังนั่งอ่านบทท้องอยู่บ้านคอยมีมะแตงโม มะส้มโอ มะยม มะมี อ่านพอแต่ฮอดหันเขาก็แสบตาย้อนควันไฟจากตะเกียงเฮาหน่วยตา ควันไฟจากกองไฟเฮาตาก็แสบตา เขาเลยเกิดการมโนภาพขึ้นมาว่ามันคือสิดี ถ้ามีแสงแบบมีควัน จนนำมาซึ่งการคิดค้นและทดลองหอบแล้วหอบอีจนกลายเป็นหลอดไฟนีออนที่เฮอแสงสว่างได้โลกคือทุกมื้อนี้หนังอาหำอยู่เฮ็ดพี่เหลือพากันตบมือเฮอโทมัสเอวาเอดิสันนะแม่สู่ คนที่ 2 เซอร์อเล็กซานเดอร์เฟลมิง ฟังซื้อเซอร์เป็นตาละโงหักสลาด เอาแบคทีเรียป้าไว้ด้วยจานทดลอง แล้วหันหน้าไปท่าไม้เฮ็ดมาข้าง อันนี้ค่อยขึ้นเอาเองดอกพอแต่เลียวกลับมาปัดเซอร์ล่าสีเขียวกินแบคทีเรียไปจนหมด อ้าว แบคทีเรียเมื่อเฮาสู่ร่างกายของมนุษย์จะเฮ็ดให้เฮาเจ็บป่วยไข้เป็นมาลองจองจ้อย เขาก็เลยนึกอ้อว่าอ๋อคันสันเฮาก็ส่งเซอร์ล่าสีเขียวตัวนี้เฮาไปกินแบคทีเรียในร่างกายของเฮาเฮาก็จะหายจากอาการเจ็บป่วย จึงเกิดการค้นพบเชื้อราชนิดหนึ่งชื่อว่าเพนิซิเลียม แล้วนำมาสกัดเป็นตัวยาเพนิซิลิน ยาปฏิชีวนะโตทำอิฐของโลกเฮากินอยู่แบบทุกมื้อนี้ และยังเป็นต้นแบบเฮอโตยารักษาโรคที่ซอยเฮามนุษย์รอดตายอีหลายล้านชีวิตในโลกกาบตีนเล่านะแม่สู่ คนที่ 3 เซอร์ไอแซคนิวตัน นอนอยู่กองกกมากระบก เฮ้ยมีแมนกกมาแอปเปิลเขาเห็นมาแอปเปิลตกลงมาดังปุ๊กเสื้อขี้ดิน เขาเลยแปลกเจอว่าเป็นพี่เหลือมันคือมีปิวขึ้นเทิงจากจุดนั้นเขาเลยนึกออกว่ามันเป็นย้อนแห้งโน้มถ่วงของโลก ดีนะที่นิวตันไปนอนอยู่กองกกมาแอปเปิลคันนอนอยู่กองกกมะพร้าวละตายตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็มีจักแต่เขาก็รอดมาได้และคิดค้นเรื่องกฎแห้งโน้มถ่วงกฎเกณฑ์การเคลื่อนที่เป็นเส้นซื่อของวัตถุกฎเกณฑ์ความแห้งที่มีโหน่วยเป็นนิวตันที่ตีพิมพ์ในปึ้มฟิสิกส์เฮาเจ็บโหฮอดทุกมื้อนี้มึงมีหน้าไปนอนอยู่หันเลย กระทืบมันนะแม่สู เว้าถึงวิชาฟิสิกส์แล้วกูเจ็บตับจากเรื่องเล่าของสามนักวิทยาศาสตร์เป็นโลกแล้วค่อยก็คิดพี่เลอบางอย่างอ้อถ้าเฮาตั้งซื้อเซอร์นำหน้าเฮลูหลานเขาน่าจะกลายเป็นคนสลาด ยกตัวอย่างถ้าป้านิดตั้งซื้อเซอร์เฮอีละน้อย เป็นเซอร์ละน้อยพอใจมันน่าจะเป็นคนที่สลาดลักแหลมมีเซเซนคือทุกมื้อนี้ และถ้าแม้ค่อยตั้งซื้อเฮาค่อยว่าเซอร์เทอะอยู่หน้าป่านนี้ค่อยได้กลายเป็นนักวิทยาศาสตร์ผู้ค้นพบกฎเกณฑ์ความแสบดากของโลกไปแล้วก็มีจัก และการใช้คำว่าเซอร์นำหน้าซื้อนะมันก็ฟังโมนไปอีกแบบหนึ่งยกตัวอย่างเซอร์สิริพร เซอร์เจนางพอใจ เซอร์มุกดาวัน เซอร์ลุงเบล เซอร์พ่อบ้านดอง เซอร์มีใหญ่เซอร์แก้วตา เซอร์สุดาก็ว่ากันไป ถ้าผู้เลิศที่กำลังสิมีลูกมีหลานก็อย่าลืมตั้งซื้อเซอร์นำหน้าให้มันแน่บางเทอมันเป็นคนสลาด สนับสนุนโดย plus พลังงานเพื่อชาติพลังงานเพื่อการพัฒนาเติมน้ำมัน plus มื้อนี้มีสิทธิ์ลุ้นรับคำจากรหัสโลยและวันแจกคำมื้อละ1 บาทสอบถามกติกาการเล่นเกมได้ที่เพจปีโตเทรดลาว